ใครบ้างที่ไม่ควรกินขิง หนึ่ง ผู้ที่มีปัญหาเลือดออกผิดปกติ หรือว่าเลือดแข็งตัวยาก ขิงจะมีฤทธิ์ลดการแข็งตัวของเลือด เมื่อกินในปริมาณมากเนี่ยอาจทำให้เลือดหยุดไหลช้า หรือว่าเสี่ยงเลือดออกมากขึ้น หรือว่าการกินขิงร่วมกับยาบางชนิดอาจทำให้ฤทธิ์ยาเนี่ยรุนแรงขึ้น แล้วก็เสี่ยงอันตรายได้ ดังนั้นผู้ที่ควรหลีกเลี่ยงการกินขิงเป็นประจำเนี่ยจะมีดังนี้คือ ผู้ที่มีปัญหาการแข็งตัวของเลือด หรือว่ามีเลือดออกง่าย เช่น พวกเลือดกำเดาไหลบ่อย หรือว่าหยุดยาก หรือผู้ที่รับประทานยาต้านการแข็งตัวของเลือด หรือว่ายาละลายริ่มเลือดอื่นๆ สอง ผู้ที่เป็นนิ่วในถุงน้ำดีนะ ขิงเนี่ยสามารถกระตุ้นการหลั่งและก็การไหลเวียนของน้ำดี ซึ่งอาจไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีนิ่วในถุงน้ำดี เพราะว่าการหลั่งน้ำดีมากเกินไปเนี่ยอาจทำให้เกิดอาการปวดหรือว่ากระตุ้นให้นิ่วเนี่ยเคลื่อนตัว จากเกิดการอุดตันได้ ดังนั้นเนี่ยผู้ป่วยนิ่วเนี่ยควรหลีกเลี่ยงการกินขิงในปริมาณมากนะ ใครเห็นประโยชน์กดหัวใจเม้นแชร์ให้ด้วยครับ